หันหน้าเพศลูกนี่ นั่งลงนะนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง ปองก็นั่งลง เป็นห้องว่าปลายังพี่ นี่ มันไต
นี่
เมื่อกี้เหรอเออ
อยากให้มันออกไป
ไหนเขาละเออปีนคอมันยาวนะจบเลย อืม
นี่ ตัว
แล้ว
ป่าฝา
ปลาผา
ป่ามันไปออกป่าบุญออกป่านี่มา
น่ะ
มันดุก่อนเนี่ย
เออ
ดูกะ
ดูดูเล่
นี่โจกเนาะ
มันกลัว
เหล็กชอบ
อ่า
ขอครบ
หัวมันไปไหน
มันแล้วมันแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ
มันเลี้ยวนะ
ตะกี้ตะกี้มันรับเฉยๆ
มันเรียกว่าเยียนะหยอกเลยจับเลย เอาไปเลี้ยง
ว้า ว้า
เรือบ้าน สายใหญ่ๆ เดี๋ยวเอาแปลงเงินหมุนนี่มันคือไตนะ อืม
ทำไมอ่ะ